ปาดพี่น้อง
มาพอพอไม่แล้ว
พี่
หายากอีกแล้ว
เต็มเอเล่ ปาด
อืม
โอ้
นี่
เนี่ยโอ้ย อัดพี่น้อง อุ้ยไอไปคุมมาปลาดุกได้หลายโต
ได้แล้ว ตัวได้หลายอยู่
หลายหลาย
อีก
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขสุขคนค่ะ วันนี้ก็มา <laughs> พามาบุดทอคือเรานะคะลงถุงลงทา
พอที่เอามือนั่นแหละ
แมน หลังจากเมื่อวานบริมาเนาะ
เงียน
ติดภารกิจติดงาน
สวัสดีครับ
อ่ะตามไปลุ้นไปชมกันค่ะว่าสิได้หลายซ้ำ ใดเนาะ
เงียน
วันนี้ก็พกไปสาย
เอาแบบมานำ อู้ตัวนี้เปิดมาเลยบ่
เปิดตรงนึง
บ่
<laughs> ไป พี่น้องลุ้นกันเหลือหลายเหลือหน่อย ลุยน้ำกันเลยจ้าอุ่นบวนอยู่ดอก เป็นไง
เหลือหลายอยู่พุ่น
ปลาคอจ้ะ โอ้หลายเติบ ยังหลายอยู่ เอาอาซะทางนั้นอยู่ เดี๋ยวสาวกนิกานางถาจะมาจับทางพี่โอ้ยหลายอยู่ค่ะ ได้แล้วให้อายจับก่อน
ปลาดุกก็มีเลย
ป้องกันบ่
หลายอยู่
เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว เนี่ยโอ้ย สอง
เต็มเลย มึงเจออันนี้ปลาดุก
โอ้เดี๋ยว
อืมหลายครับ แต่ใหม่ที่ว่ามีเคลียร์
เสียยางออกไปมันก็ โอ้ย ไกล มันอยู่ในนั้นหลายแห่งนะ
หลายเลยเนาะ
ออกมาอีกแล้วปลาดุกปลาดุก
เดี๋ยวผม
เออ
เก็บปลาดุกอุ๊ย
ตัวนั้นก็รุดตัวนี้ก็ออก แม่นบ่
นี่
อ๋อปลาดุก ปลาดุกเขาหลืบ
นี่
ว่าแต่สิบ่มีปลาดุกเนาะ
นี่หางปลาดุก นี่ในศอกนี่เต็มอยู่ไปหาใหม่ไป
ปลาดุก เจ้า
เขาบอกมาก่อนเขา
<laughs> เขาก็หูคือกันเนาะนี่นี่ในศอกมีตัวหนึ่ง
เดี๋ยวผมหาทางนี้ก่อน นี่ นี่ โอ้ ยิกบ่ได้
จับมาเลยเลย
มีแต่ป่า สิได้คู่หนึ่งบ่มื้อนี้
แต่เครื่องคุก็ถือว่าหลายเด้ มื้อนี้มีของแถมเป็นปลาดุกจ้ะพี่น้อง กำเอากำเอาฝังอยู่ในขี้ตุ่มแหละ
สามสี่โต
หลาย จับ คนจับนี่จับสามรอบแล้วเด้ <laughs> รอบแรกเฮารอบสองเขาติเนาะ
อืม อือฮึ ปลาคอ เจ๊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  อย่าพา
นั่นน้องมือ
นี่บ่ทางไหน
พี่ พี่พี่
เฮ้ย มันนั่น
มันตัวนั้นดิเป็นจะได้ มัด
โอ้
เลยทายไก่ปานใดค่ะพี่น้อง ป้าบ่ข่อยตอมปานใดเนาะ
นี่
แต่ว่าก็สิได้หลายอยู่ดอก เดี๋ยวให้อาย จับแล้วก็สิออกไปทอใหม่จ้ะ
เดี๋ยวจะจิออกไปทอไหม
นั่นเพราะว่าหมองนี้เขามา เขามาซาเอาก่อน แต่ว่าก็ยังเหลือหลายอยู่เนาะปลาคอมีตัวงาม
เนี่ย โอเค
ไปเดี๋ยวไปลุ้นทอใหม่อีกจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าลุ้นว่าอายออกมาสิได้หลายปานใด อย่าลงท่องเที่ยวเด้อ
ท่องเที่ยวอยู่ที่คุ
มายับใหญ่ใจสวยออกมาแล้วจ้ะ บ่ค่อยได้ถ่ายเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าบ่าวสวิตกลุ่มจกเอาปลาดุก ในขางทอ
เอาบ่ได้สัก
หลายตัวอยู่
บ่ได้หมด
ได้บ่หมดมันมันเอาออกบ่ได้
นี่
อยู่นั่นว่า
บ่มี
เต้นลบไปแล้วบ่ยังสิเร็วอะแท้ มันยังหายใจอยู่
นี่ คอเอ้า
อ่ะมุดออกมาโอ้ได้เครื่องขู่ผู้เด้อพี่น้อง
หลายอยู่
หลายเติบจ้ะ สิเป็นปลาดุก เนาะปลาดุกปลาคอปลาคอก็หลายตัวอยู่โอ้ยแต่มันไอ้ผักขะแยงนี่เนาะเอาออกมึง
ปลาคอปลาเข็ง เดี๋ยว
นั่นพี่น้อง เดี๋ยวถัดไปล้าง ได้เครื่องขู่ก็ถือว่าหลายอยู่ คันบ่อันนี้ก็สิได้เต็มขู่พุ่นที่เนาะคันเขาบ่มาเอาก่อน
เมียนคัน ว่าได้อยู่ เดี๋ยวไปบัวไปเอาทอไหม
แต่ว่าได้โตงามจ้ะปลาคอกับโตงาม ปลาดุกกับโตงาม เดี๋ยวค่อยไปล้างอีกค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งอีกทอทางหน้า ที่เห็นไว้ สิหวานสิงามบ่สิได้หลายบ่ไปจ้ะ ทั้งสีหนึ่งก็โอ้สุดยอดแล้วล่ะพี่น้อง ทั้งสีหนึ่งก็บ่แม่นน้อยโลเด้ <laughs> ปาดพี่น้อง
มาพอทอไหมแล้ว
พี่
หายากอีกแล้ว
เต็มเอเล่ แต่มีแต่ปลาเข็งเนาะ
แม่น
เดี๋ยวเห็นคือจังเป็นแต่ปลาเข็ง
ตอนนี้บ่ค่อยใหญ่
หลายอยู่แต่ทอหน่อยแคบ เอามา
เดี๋ยว
โอ้ยหมองนั่นหลาย
เอามาหาขุมา เอาป้านั่นออกก่อน
บ่ต้องเอาออกดอก
บังเลยละ
จับเลยจับเลย
อุ้ย อุ้ย
หลายเต็มกำ
นี่
กรอบเอาอีกแล้ว
ทอไม้สดๆเลยตัวนี้
โอ้ยโทรมาสุดๆ
<laughs> บ่แม่นทอเหลือเลย
ไหลมันมา
เดี๋ยว ต้องจับไปทีละหนา
ได้โทนี่ก็เมื่อบานแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง
แม่นรถก็บ่ติดบัดนี้
รถ สตาร์ทบ่ติดได้หลายอยู่ มา
เดี๋ยวนี่
เต็มแล้ว
ไปหน่อยก่อน
มันกลับไปกับน้ำบ่
อุ้ย เดี๋ยวคู่ไปนะ
เต็มอยู่เดี๋ยวนี้
อุ้ย ทางนี้เด้อ ทางนี้ก็มีอยู่ อุ้ยลงหลุม
โอ้ยเหงือดังกว่าย่อย
แคบ อุ้ยลงในหูหยังหูกระปูบ่
อ่า
อุ้ย
โอ้โอ้โอ้
นี่
แล้วก็ดิ้นมาใส่กล่องด้วย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย แม่
นี่
แม่
อี โอ้ยตัวนี้งาม นี่พี่น้อง
โอ้ย ตัวหนึ่ง
จับได้เร็วเนาะน้ำมันน้อย
อืม ตัวหนึ่งเอานี่
เอาจะได้ละ อ่ะ อุ้ย
หลายเติบ
มองหนึ่งได้ซ้ำมองหันเลยเนาะ
แม่น
นี่จ้ะพี่น้อง โอ้หลายเอาให้มันนอนๆมั้ง นอนๆเออ ไป ล้างปลา
ไปงานก่อน
ไปบักหลายหนึ่งสองสองทอเต็มถังสีพอดี
<laughs> ท่อนั่นท่อนั่นก็สิได้อยู่เด้อพ่อท่าน
แมนทอนั่นเหลือทอเก่า เหลืออีกทอหนึ่งเลย
แม่น
ที่เราเห็นไว้บุกบกมาหันอาจสิเหลือหลายอยู่แต่ทอนั้นทอใหญ่อยู่อาจสิเขาง่าย
เดี๋ยวไปส่อง
ถ้าเบิ่ง เดี๋ยวจะไปซองมืออีกจ้ะ ที่แรกว่าสิกลับเฮือนแต่ว่าคือพอทอนั้น คือสิบกแห้งล่ะ อุ้ยล้าง เต็มถุงเที่ยว ถุงเที่ยวบักไง
ท่อนี้ไอ้สาวกนิกาหมด คนเดียวท่อใหญ่ครับ เหลือหลายบ่ คือบอกกุก็ไปนำ
โอ้ย
ฮะ
ปลาอีหยังดอก
ปลาหยัง กับปลาเข็งวะ
อ๋อ
<laughs> ฮะ
บ่เหลือ
บ่เหลือสิบ่วนตินั่นติ้มอยู่นะ
มันน้อย
ปลาหยัง
ปลาเข็งน้อยน้อยแห้งจ้าพี่น้องมาหอนเหือนละค่ะมาล้าง อยู่เหือนดีกว่าน้ำไหล
แม่นน้ำสะอาด
โอ้ยถุงหมกไง ย่อขึ้นมึงไอ้
เดี๋ยว
ตัวนั้นไปเอาปลาดุก ตัวหนึ่งเหลือเหลือเขาตัวนั้นน้อยๆเอามี โอ้ย
หลายอยู่แต่เขาบอกก่อนนะ โอ้ย
เฮ้
นั่นนั่นนั่น
โอ้ยปลาดุก ปลาดุกตัวเดียวกันคุ้มไปเอา ปลาดพี่น้อง อุ้ยไอไปคุ้มว่าปลาดุกได้หลายตัวตัว
ได้แล้วน่าเอาบ่ได้ยังวะ
มันอยู่มันเขาดูดในศอก
อยู่ในศอกเลยเด้อ
ปลาดุกตัวงามเลยนี่ปลาดุกเนาะปลาดุกหนา นี่จ้ะพี่น้อง มันมาเลย นี่จ้ะพี่น้องเบิ่งปลาดุกตัวงามงาม
ตัวงามอยู่ ในหลืบในศอกหลายโตอยู่
มันมันปลาเข็งมีแต่ตัวใหญ่ๆปลาดุกมื้อนี้ได้หลายตัว
เอาออกบ่ได้ในศอก
บ่าวสุวิทย์เพิ่นไปผออยู่ในศอก อยู่ข้างล่างบ่ได้ซาว อ่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะพี่น้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละค่ะขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจากทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะจะได้กระฝากพี่น้องเป็นกำลังใจในเด้อจากกดไลค์กดแชร์สาวกนิกากระเป๋าสุวิทย์มื้อนี้ก็พาพี่น้องไปมุดทอคือเก่า
เนี่ย
ถ่ายแน่บ่ถ่ายแน่เนาะค่ะมันมันมันก็ยากต่อกัน
อุปสรรคบ่คือ
<laughs> ถ่ายทำอยู่ดอกพี่น้องค้าน
บ่คือในงานหน้า
ทอสองนั่นค้านเขา แต่ว่าทอของทอสองมีแต่ปลาเข็งแม่ใหญ่ๆงามๆเนาะ ทอแหลกก็งามคือกันทอแหลก ปลาดุกเพิ่นผัดเขาศอกว่าแต่บ่มีปลาดุก อ้ายไปหมุนเอาในศอกเบิ่งปลาดุกตัวงามค่ะ พี่ ไปตั้งหลายตัว ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไป เอาใส่
ตัวได้หลายอยู่
หลายหลาย
อีกทอหนึ่งบ่เอา <laughs> รถบ่ติด
เครื่องทั้งสีวะนะ
เหมือนมื้ออื่นจะค่อยไปหมดไหมพี่น้อง
มืออื่นจะไปหาหม่องใหม่
เห็นไว้แล้วล่ะ
รถก็สตาร์ทบ่ติด
<laughs>
อู้ยคุ้มกันว่าสัน
เห็นไว้แล้วว่าท่านหมุด
ไป